อย่าให้ออกไปได้นะ สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีก แล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่าน ถูกกระจับนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับ ตีว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับ ประลองหมากรุกไทยนะครับ คู่ต่อสู้เปิดมาแบบนี้ก็น่าจะเป็น อืมหมากอะไรเอ่ยนะครับ อ่าแบบนี้น่าจะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่าครับนะครับจะเป็นม้าเทียมก็ได้นะครับ ไก่กาฟ้าก็เปิดขึ้นไป เม็ดมาตรฐานเปิดมาแบบนี้น่าจะเป็นม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้ายมาแล้วนะครับ จังหวะนี้เปิดเปิดเบี้ยคู่กลางขึ้นไปครับนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ชอบใช้เบี้ยคู่กลางนะครับ รับกับม้าซ้ายนะครับ สร้างความชุลมุนดีนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็เสริมตัวหมากขึ้นมาครับ แล้วก็เสริมขึ้นไปนะครับ ต่างคนต่างเสริมนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง opening นะครับ การเปิดหมากนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยก้ามปูมาแบบนี้ต้องการให้เราทิ่มใส่โคนทิ่มขึ้นไปก็กินสองหนึ่ง กินสองหนึ่ง เป็นม้ายงซ้ายนะครับ เบี้ยบ่อพรางนะครับ แต่เราไม่ลงบ่อนะครับคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเข้ามากินมาก็กินกลับเข้าไปครับ โอ้ตัดมาแหลกลานเลยนะครับ จังหวะนี้ ใช้เม็ดกินหรือใช้ม้ากินใช้เม็ดกินดีกว่านะครับ ป้องกันคนเขายืนแท่นนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปกิน ป้องกันตาโคนตาม้านะครับทำให้ม้าโคนของสีขาวขยับขึ้นมาไม่ได้นะครับ ไปยืนกันไว้ก่อนครับโดนกินตัดเข้ามาอีกต้องการสร้างแท่นแน่นอนครับ เราเบี้ยกินก็เป็นแท่นแต่เรามีเม็ดยืนกันอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าเราไม่กินขึ้นไปก็จะเป็นเบี้ยเราก็จะบังให้ขุนของคู่ต่อสู้นะครับ ขึ้นมาอยู่หลังม้าได้สบายนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยทางด้านปีก ซ้ายนะครับ เข้ามาโจมตีทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ ก็ <coughs> จังหวะนี้เสริมตัวหมากขึ้นไปครับนะครับ ขุนเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับ ของสีขาวนำเรือมากดหนึ่งดอกแล้วครับ หลบไปอย่างไวเลย เอาไงต่อยกม้าขึ้นไปจับกินโคนนะครับทำให้โคนของสีขาวมีปัญหาถอยหลังกลับไปแล้ว แล้วเอายังไงต่อดีนะครับ โอ้ขุนเราจะขึ้นทางไหนเนี่ย ก็ยังไม่ขึ้นครับปล่อยไปก่อนนะครับ เสริมเบี้ยออกทางด้านปีกขวาจังหวะนี้โดนไล่ ลุกทางด้านขวาได้ลุกทีนึงแต่เบี้ยเราซ้อนนะครับ ไม่อยากถอยแล้วครับครับ ไหนๆก็ได้ยกขึ้นไปแล้วนะครับ อ่ะยกขึ้นไป จับกินโคนได้ไหม จับกินโคนแล้วก็ต่อม้านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เห็นนะครับ ไม่ต่อม้ากับเราเราก็จะกินโคนฟรีนะครับเผื่อฟุกนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้นะครับ คู่ต่อสู้เห็นนะครับ เบี้ยตัวนี้เรา จะมีปัญหาไหมยังไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรามีโคนนะครับมีโคนดันขึ้นไปนะครับ เอาโคนตัวไหนดี นะครับ ดันโคนขึ้นไปเรื่อยๆดันโคนขึ้นไปครับนะครับเผื่อไปยืนแท่นครับ จังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปได้ยืนเลยครับนะครับได้โอกาสพอดีนะครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นมาแลก แลก ถ้าคู่ต่อสู้เอาม้ามาจับกินเบี้ยเรานะครับ เราโคนขึ้นไปผูกไม่ได้ก็ต้องถอยโคนกลับมาก็ทำให้เราเสียจังหวะถ้างั้นเรายกม้าขึ้นไปได้ไหม ยกม้าขึ้นไปถ้าคู่ต่อสู้นำม้ามาจับกินเบี้ยเราก็ถอยม้ากลับมาอยู่ในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับผูกเบี้ยครับก็เป็นการ อ่านหมากนะครับ แล้วก็ดูจุดอ่อนของเราด้วยนะครับว่าจุดอ่อนจะเป็นจุดที่ทำให้คู่ต่อสู้เราโจมตีนะครับเห็นไหมครับ มาจริงๆนะครับ นำม้ามาจับกินเบี้ยฟรีเบี้ยตัวนี้นะครับสามารถค้ำโคนนะครับโคนของสีขาวครับ สกัดนะครับ สกัดการการเสริมตัวหมากกองกำลังของสีขาวนะครับเราต้องรักษาไว้ครับ ก็ถอยหลังกลับมาครับนะครับ อยู่ในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถอยม้ากลับไป ผูกเม็ด ถ้าเรากินเขาก็นำม้าขึ้นมา ก็ไม่สนใจครับนะครับเก็บขุนให้เรียบร้อยก่อนก็เป็นการเปิดหมากโจมตีแล้วก็เก็บขุนเสร็จนะครับไก่เก้าฟ้าก็มีข้อเสียตรงนี้ครับ ขุนเก็บช้ากว่าคนอื่นนะครับ ก็เป็นข้อเสียนะครับแต่ว่าเป็นข้อดีคือเราบางทีเราชิงโจมตีก่อนเอาเปรียบตำแหน่งเบี้ยอะไรพวกนี้ครับ ทำให้เราเดินตัวเล็กเยอะนะครับ ตัวหมากเราก็จะขึ้นช้านะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะ โจมตีทางด้านปีกซ้ายของสีดำนะครับ กินเข้ามากินมากินกลับไม่มีอะไรนะครับ เรือเราก็ชิงครองเรือไว้ม้าเราก็กันขุนด้วยนะครับกันเรือมาก่อกวน จังหวะนี้เอาไงดี ขยับขุนหนึ่งตาครับ นะครับ ต่อสู้กินมาก็กินกลับเข้าไปครับ เอาเรือกินตัดก็เอาเรือกินออกคลองครับ ยังออกไม่ได้นะครับ โคนคุมตำแหน่งไว้หมดแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ดันโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้จะกดเราหรือเปล่า เป็นการป้องกันครับไม่ให้เรือของสีขาวได้ออกคลองมาก่อกวนนะครับ แต่จริงๆแล้วสีดำไก่เก้าฟ้าก็อยากจะออกครับแต่ออกไม่ได้ครับคู่ต่อสู้ป้องกันดีเหลือเกินนะครับ นำเรือมากดจริงๆนะครับ ก็มีทางเลือกอยู่สองทางนะครับ ขึ้นไปผูกโคน ถ้าเขาจับเอาเรือมาจับกินเบี้ยเราก็ต้องเอาเรือไปผูกนะครับ เรือต้องมานั่งเฝ้าเบี้ยนะครับไม่ดีนะครับ เพราะเบี้ยไม่สามารถเดินได้แล้วเอาขุนไปผูกดีกว่าครับอย่างน้อยเขามาจับโคนอ่ะโคนเรายังเดินหนีได้นะครับ ยังเอาเรือไปผูกยังหนียังใช้งานได้ครับนะครับ ก็การขึ้นขุนก็สำคัญนะครับ เลือกขึ้นในตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุด ตำแหน่งนี้ก็คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องนำเรือมาผูกไว้ก่อนนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ครั้งไก่เก้าฟ้าก็จะมีสอดแทรกนะครับ เทคนิคต่างๆที่เท่าที่จะรู้นะครับ สอดแทรกเข้าไปครับ โคนเราเดินทางนะครับกว่าจะเข้าไปถึงดินแดนของสีขาวนะครับ ถ้าเราเดินทางไปแล้วไปแลกกับเขานะครับ แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าแลกแล้วตัวหมากเราขึ้นไปโจมตีได้ก็น่าแลกนะครับแบบนี้ไม่แลกครับ ครับ โคนบุกไปจับกินม้าม้าโยนขึ้นมาก็กินครบเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าม้าตัวนี้คนตัวนี้เราไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ขอออกหน่อยนะนะครับ นะครับไม่ให้ออกหือย่าให้ออกไปได้นะนะครับเอาไปทางนี้แล้วกันครับ จะเห็นได้ว่าทางด้านปีกซ้ายเนี่ยโคนโคนของสีขาวเริ่มเป็นจุดอ่อนแล้วนะครับ นะครับ เราก็จะเอาเรือไปจับกินโคนคู่ต่อสู้ก็พยายามตอบโต้ครับนำโคนมาจะมาไล่กินม้าเราแน่นอนแต่ไม่ทันแล้วนะครับไก่เก้าฟ้าจับกินโคนก่อน โคนจะหนีหรือเปล่านะครับ ก็หนีถอยหลังไปได้อยู่ครับถอยหลังไปเราก็ได้กดนะครับ ได้กด คู่ต่อสู้ตัดสินใจ นำโคนมาไล่ม้าถ้างั้นเราก็โยกม้าออกไปทางด้านปีก ขวานะครับ แล้วก็ถอยโคนมากินม้าเรากินโคนเขากินม้าเรากินเบี้ย เราจะได้เปรียบนะครับ ได้เล่นครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจโยนโคนแบบนี้ครับ เรือออกได้แล้วนะครับ บอกแล้วอย่าให้ออกไปได้นะ ก็อย่างนี้ปิดครับปิดกล่องได้เลยนะครับลุกนะครับถ้าขึ้นมาถอยโคนลุกจนนะครับถ้าลงไปก็เอาม้า อ้าวแบบนี้เป็นรู้เห็นรู้เห็นเป็นใจนะครับก็มารุกเลยครับ มารุกแล้วเราก็ซ้ำด้วยเรือนะครับ จะไปทางไหนก็จนนะครับสวยงามนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับรูปนี้จนสวยงามนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ และทางช่องทางทางอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันหากต้องการโดเนทนะครับกด Super Thanks นะครับทางช่อง YouTube นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ